อันไอเดียหนึ่งที่เราสามารถ ที่ Kip Thorne เขาบอกว่า เอ้ย เราจะเอา wormhole มาจากไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขาบอกว่าไอ้รูหนอนเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่ในเขาเรียกว่าสเกลที่เล็กมากตลอดเวลานะครับเขาเรียกว่า quantum ไอ้ Planck scale นะครับ ก็คือตามหลัก quantum mechanics เนี่ยถ้าเราพิจารณาว่าเป็น empty space นะครับคำว่า empty space คือ empty จริงๆ ไม่มีอะไรอยู่เลยนะครับ ไม่มีอะไรอยู่เลย อันนี้มันมีหลัก uncertainty ของไฮเซนเบิร์กที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีช่วงขณะเวลาหนึ่งที่ มันสามารถยืมพลังงานบางอย่างมาสามารถสร้างอนุภาคที่มันเกิดขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ ขึ้นเป็นก็เป็น virtual particle ขึ้นมา อย่างที่ผมเขียนให้ตรงนี้นะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้มันเกิดขึ้นมาเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงเวลาสั้นๆนะครับมันยืม energy มาจาก background ว่าง่ายยืมแล้วคืนยืมแล้วคืนยืมแล้วคืน อันนี้ยืมมาคืน ยืมมาคืนยืมมาคืนอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณว่าเห็นภาพเขาจริงๆแล้วใน empty space ของเราเนี่ยจริงๆมันเกิดกระบวนการนี้อยู่ตลอดเวลา คราวนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา zoom in เขาเรียกว่า space time ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเข้าไปในสเกลที่เล็กเรื่อยๆอย่างเงี้ยไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็จะไปทำให้ไอ space time ของเราเนี่ยมันเกิด การบิดเบี้ยวว่าง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่าการที่ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ energy ที่มันจะต้องใช้มันต้องสูง งั้นไอ energy เนี้ยมันก็ไป cause ทำให้ space time มัน curve กระเพื่อมว่าง่ายครับ fluctuation ก็คือกระเพื่อมก็ว่าง่ายก็คือเกิดเป็นผิวที่มันไม่เรียบขึ้นมาในอันนี้จะอยู่ในสเกลที่มันเล็กๆครับ ถ้าเราขยายมาสเกลใหญ่ๆเงี้ยเราจะไม่เห็นไอเขาเรียกปรากฏการณ์อันนี้ใช่ไหมครับ ประมาณนั้น อันนี้คือใน Planck scale นี่คือในทั้ง Planck length กับ Planck time อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าผม สเกลตัวนี้นะครับประมาณนั้น ก็จะเกิด fluctuation คือว่าซึ่งบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมี รู ให้มันเป็น รูคล้ายๆเป็น connection กันเกิดขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้ว ไอ้ผมไม่แน่ใจว่า quantum foam เขาเรียกว่า quantum foam ก็คือจริงๆแล้ว space time เราถ้ามองเป็นไอ้มิตินะครับมันก็จะเกิดเป็นรูเป็นเหมือนคล้ายๆโฟมของเรา มันจะมีรูพุนๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเมื่อเนื่องจากไอ้ quantum fluctuation ซึ่งไอ้ term quantum foam นี่ผมไม่แน่ใจว่าจอห์นวิลเลอร์นี่เป็น คนให้มันขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ทุกคนรู้จักวิลเลอร์หรือเปล่าครับ เป็นอาจารย์ของไฟแมนในนะครับ ก็เดี๋ยวมีต่อไปนะครับประมาณนั้น คราวนี้ก็คือว่าง่ายๆนะครับในหนังสือของ Kip Thorne ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือจริงๆถ้ามนุษย์ในโลกอนาคตอีกไกลๆนะครับในอนาคตเขาสามารถสร้าง time machine ได้จริงๆเนี่ยเขาอาจจะใช้ไอ้เรียกคุณสมบัติพวกนี้มาสร้าง wormhole เพราะนี้คือรูหนอนนะครับ คราวนี้ปัญหานี้คือเกิดในเขาเรียกว่าในสเกลเล็กมากเล็กมาก ปัญหาคือเราจะทำยังไงให้ขยายรูนี้มันใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ stable ด้วยครับ ที่เราสามารถเดินทางผ่าน ไปได้ ก็คือเขาก็เคลมว่านะครับมนุษย์ในอนาคตคงมีเทคโนโลยี ที่สามารถทำมันได้จบนะครับ จบข่าวนะครับ ก็ผมอ่านแล้วอ๋อโอเคนะครับก็ ก็โอเคนะครับก็ make sense เราอยากให้มันเป็นก็เป็นนะครับ ก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ครับมันเป็นไปได้ที่มนุษย์เขาเรียกว่ามนุษย์ในอนาคตนะครับเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก advanced civilization นะครับอาจจะสามารถมีการควบคุมไอ้รูหนอนตัวนี้ขยายมันขึ้นมา แล้วก็ทำให้มัน stable แล้วก็เราก็สามารถเดินทางข้ามผ่านไปได้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นไอเดียอันหนึ่งที่ผมชอบมันมากนะครับ ก็บอกว่าในไอเดียของไฟแมนครับในเรื่องของ path integral หรือว่าอนุภาคนะครับ สมมุติผมมีอนุภาคตัวหนึ่งเริ่มต้นที่จุดนี้นะครับ มันจะไปจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ยังไงเนี่ยระหว่างนั้นถ้าเราไม่ observe เนี่ยมันไปยังไงก็ได้นะครับ คือมันมี infinite way ที่มันจะไปนะครับ มันก็ไปนะครับเหมือนอันนี้ quote ที่เขา quote ไว้นะครับที่ไฟแมนพูดไว้นะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันจะไปยังไงเราไม่รู้มันไปอย่างที่มันชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไอ้ผ่านนี้ก็คือถ้าเราเวลามันขึ้นตามนี้ใช่ไหมนี้ space นะครับถูกไหมมันก็ไปอันนี้พัฒนาไปตามเขาเรียกว่าเป็น forward เวลามันพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีบางกรณีที่อนุภาคเนี่ยมันย้อนเวลาไป แล้วมันค่อยวิ่งไปจุดสุดท้ายก็ได้ แล้วสุดท้ายคือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาสนใจคือโอกาสนะฮะคือใน quantum mechanics เราต้องคำนวณหาโอกาสที่อนุภาคเนี่ยจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดสุดท้ายครับรวมต้นจุดสุดท้ายก็คือรวมนะทุกๆเส้นทางที่เป็นไปได้คือ amplitude ของมัน แล้วก็เอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็น property amplitude อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือในไอเดียของไฟแมนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ อันนี้เป็นไอเดียของวิลเลอร์นะครับ คือก็อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามที่เขาถามกันคือจริงๆแล้วทำไมอิเล็กตรอนเนี่ยถึงหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เราไม่สามารถบอกได้อิเล็กตรอน A อิเล็กตรอน B อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมัน mass เท่ากันชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะครับวีเลอร์เลยเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนตัวเดียวในจักรวาลนี้นะครับ เดินทาง back and forth back and forth หมายถึงว่าเดินทางย้อนไปข้ามเวลาไปข้ามเวลามานะครับทำให้เรามีอิเล็กตรอนที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้สมมตินี่คือในเวลาณปัจจุบันนะครับปื๊ดนี่คือ sheet ของ space แล้วนี่คือเวลาณปัจจุบันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในจักรวาลเราเนี่ยมีอิเล็กตรอนหลายตัวที่มันมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่างเพราะว่าจริงแล้วมันเดินทางกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับในทฤษฎีควอนตัมเนี่ย particle เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เวลาเพิ่มขึ้นนะครับสมมติสำหรับเขาเรียกนะปฏิอนุภาคหรือเปล่านะครับ anti particle จะคือจะย้อนเวลาไว้ง่ายนะครับตามคือตามทฤษฎีของควอนตัมนะครับคือวันนั้นเนี่ยการมันก็เดินย้อนไปย้อนมางั้นก็เลยมีอิเล็กตรอนโพซิตรอนที่มันมีหน้าตาเหมือนกันเต็มไปหมดเลยนะแต่จริงๆมันเกิดจากอิเล็กตรอนตัวเดียว ก็คือเป็นไอเดียเหมือนกันถ้ามันเป็นจริงนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าปัญหานะครับ ก็เป็นไอเดียของวิลเลอร์ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ก็จะมีประวัติเขาเรียกว่ามี มีเรื่องเล่าที่ไฟแมนเขาไปเล่าตอนที่เขารับรางวัลโนเบลใช่ไหมครับที่เขาเล่าถึงอาจารย์เขาเรื่องนี้นะครับจริงเรื่องนี้เขาเล่าตอนที่เขารับรางวัลโนเบลใช่ไหมครับถ้าทุกคนไปลองอ่านดูว่าตอนที่เขาพูดนะครับพูดรับรางวัลเขาบอกว่าเนี่ยจอห์นวิลเลอร์นี่คือเป็นอาจารย์เขาโทรมาหาเขาตอนกลางคืนแล้วก็บอกว่าเนี่ย เขามีไอเดียว่าทำไมอิเล็กตรอนกับโพซิตรอนมันถึงมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันใช้เขาเรียกว่า mechanism อันเนี้ยมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็เล่าให้ฟังแต่ไม่ได้เขาเรียกว่างานเขาไม่ได้ publish อะไรเป็นแค่ไอเดียที่เขา discuss กันเฉยๆนะครับ โทรไปขณะที่ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า ไฟแมนนอนอยู่โทรมาทำไมอะไรเงี้ยนะครับ โทรมาเล่าให้ฟังตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆนี้เป็น reference ที่ผมไปทำการบ้านจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับคือจริงๆผมก็ทำการบ้านเรื่อยๆนะครับคือล่าสุดเนี้ยมันมี คนเสนอนะครับในทฤษฎีควอนตัมเนี่ยมันจริงๆเราสามารถย้อนเวลาไปได้เพิ่งโดนเสนอไปเมื่อปีประมาณที่เป็นปี 2010 นะครับ ชื่อ professor ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าถูกซิดลอยสักอย่าง ไม่รู้ทุกคนรู้จักไหมครับอยู่ MIT นะครับเขาเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี mechanism ที่เรียกว่า teleportation นะครับบวกกับ post selection บวกกันแล้วปุ๊บเนี่ยมันสามารถ teleport state กลับมาในเวลาย้อนกลับไปได้นะครับก็คือเดินทางย้อนกลับไปในเวลา แล้วก็ไม่ขัดกับไอ้เขาเรียกว่า paradox ที่มันควรจะมีอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่านี่มันค่อนข้างเทคนิคนิดนึงอะไรนะครับมัน เราลองไป search คำว่า quantum mechanics of time travel นะครับ ซึ่งมันจะมี paper เขาอยู่ใน archive นะครับโหลดได้ฟรี2เวอร์ชันเอ้ยมี2 paper นะครับเป็น paper แรกปีไม่แน่ใจปี 2010 หรือเปล่านะครับ อีก paper หนึ่งก็อยู่ในใกล้ ๆ กันนะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก
เขาเสนอให้เป็นการย้อนอดีตใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าโดย combination ของ teleportation กับ post selection measurement อะไรเงี้ยครับ ไอ้ post selection อะไรเงี้ยนะครับ มันจะสามารถอนุญาตให้เกิดการย้อนเวลาได้ของ state ทางควอนตัมอะไรเงี้ยครับ แล้วใน paper เนี่ยนะครับไอ้คณิตศาสตร์ที่เขาใช้เป็น path integral นะครับ
อ๋อเป็นผ่าน
ใช่เขาเป็น path integral แต่ว่าค่อนข้างเทคนิคพอสมควรอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ย hardcore เหมือนกันนะครับผมอ่านแล้วผมก็มึนไปครับผมก็อะไรวะอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเขา refer ถึง paper สองสามอันก่อนหน้านั้นนะครับที่มีคนเสนอไอเดียคล้ายๆกัน
ชาติ
post selection ก็คือคำว่า post selection เราคือเรารู้ว่าไอ้อะไรนะคร่าวๆใช่ไหมหมายถึงว่า เรารู้ว่าคำตอบมันจะเป็นอะไรบ้าง เราพยายามไปบีบคั้นให้มันได้สิ่งที่เราต้องการว่าง่ายๆคือมันจะทำให้ system เขาบอกมันจะเป็น non linear เพราะเราเหมือนพยายามบีบให้ได้คำตอบแบบที่เราต้องการ มันเป็น post เรารู้แล้วมันก็เกิดเอฟเฟกตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่ามันเราต้องไปอ่าน paper ว่ามันค่อนข้างเทคนิคเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราเขาก็จะเคลมว่าไอสิ่งที่เขาทำนะครับไอ loop ที่มันเกิดขึ้นในการย้อนเวลาของเขาเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง paradox อย่างเช่น grandfather paradox ที่มัน มันไม่ consistent กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นจะมีไอเดียของเดวิดดอยช์ เหมือนกันที่มันเสนอไอเดียคล้ายๆกันแต่ว่าของดอยช์มันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะแต่ว่าจริงๆ ถ้าเราไปฟังเลคเชอร์เขาของอาจารย์อยู่ที่เขาอยู่ใน YouTube นะครับ ดีมากนะครับ มีเลคเชอร์ของเขาเขาไปให้เลคเชอร์อยู่ที่ IQC ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่ถ้าดีแล้วเดี๋ยวเราคุยต่อก็ได้นะ